สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเอฟซีท่านผู้ชมไปเที่ยวภาคกลางนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวภาคกลางจ้า ออกเดินทาง วุ้นกับตี๋เล็กออกเดินทางตั้งแต่ตี 5 นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง ฮอดไสแล้วตี๋ <laughs> ฮอดลำตะคอง โอ้ ผ่านแล้วเด้เนาะ จักฮอดไสดอก โอ้ ฮอดอันสระบุรี หม่องอัน เขาเฮ็ดปูนบ่
ยัง
บ่เอา <laughs> เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ขออภัยเด้อพี่น้อง วุ้นพามาเบิ่งบรรยากาศระหว่างทางนะคะ วันนี้เราก็จะไปจังหวัด
ปากช่อง ปากช่อง
อ๋อ ถึงปากช่องจ้า มื้อนี้เฮาสิไปจังหวัดอ่างทอง เขาเจ้ามีงานรถบรรทุกสายบุญ ขนนั่น
เฮ้ย มาสด้าน้อย มาสด้าน้อยวะ
ขนหินคลุกไปถวายวัดนะคะ
ยังเท่ ยังเท่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ โอ้ จวด อันนี้บรรยากาศระหว่างทาง อีกจักกิโลบุเฮาสิฮอด จักกิโลตี๋
130
130 กิโลนะคะ พามาชมวิวข้างทาง ซ่าเฮาบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาเลาะไปเรื่อย ถ้าบ่ไกลเกินความสามารถก็ไปคือเก่า โอ้ บรรยากาศดี แดดออก ก่อนหน้านี้ขี่มาหมอกหลายหลาย จวด เงียบ สับ เอา <laughs> สับหยังล่ะหัวหน้าวะติ <laughs> ของเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันซิ่งคือเขาวะติ บรรยากาศระหว่างทาง สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง อีก 100 กว่ากิโลนะคะ งานเขาเริ่มตั้งแต่เช้าพู้นล่ะ แต่ว่าขบวนเขาเคลื่อน 11 โมงนะคะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปทันบ่นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ไปคือเก่า ไปคือเก่า ไอ้เรามันสายบุญทำไงได้ ว้าว บรรยากาศ สวยงามมากจ้า หูเริ่มอื้อแล้ว แม่นบ่ เขาคือจั่งหูตึงๆ นี่ คันเฮาลงเขาหูมันจะอื้อ อันนี้บรรยากาศระหว่างทางนะคะ เออ มันดึงหูตืดๆ เลยแหม อย่าฮักแต่เขาเลยเด้อ มาฮักเฮานำแน่ พุ้นเด้ เหลียวเห็นเขาอะนะ แคปชั่นก็มา หลงแต่เขาหลงเราบ้างก็ได้นะ ขออภัยในความที่อันกระจกมันลายเด้อค่ะ <laughs> ตีเล็กก็ว่ามันล้างดีนั่นล่ะ เมื่อคืนเพิ่นล้างรถบักอย่างโก้นะคะ ตื่นเช้ามาจักลายหยังต่อลายหยัง เวลาถ่ายมันก็สิลายๆ ตาจักหน่อย แวบ แวบ แวบหยังวะ ที่แวบลำโพง บางหนึ่งหันหูอื้อตึงเบิด ลงเขาแล้วจ้า โอ้โห หัวหน้าใจเย็นหัวหน้า
TPI
พี่น้อง วุ่นถาม
เฮ้ย เสียตินตัวนี้
อีหลีนะ
เออ
แม่นบ่ เรามาหยัง
ไปงานบุญนี่แหละ
ระหว่างทางขับมาเจอเจ้าซุปเปอร์เกรทแม่นบ่ ว่างหันพี่น้อง ขับมาพ้อเจ้าซุปเปอร์เกรท สงสัยสิไปเอารถก็บ่จัก หรือสิไปงานบุญนำกันก็บ่จัก
โอ้ รถ หนึ่ง สอง สาม สี่
รุ่นของอีหยัง
ดูสาร
โอ้